สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เจอกันอีกแล้วกับผมออมวิเชียรบุรีครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ รีวิวเหรียญสร้างบารมี หกห้า หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะฮะ หลวงพ่อทองท่านเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคูณครับกำลังมาแรงในช่วงนี้ฮะผู้จัดสร้างครับ คุณป้อมสกลนครครับ ก็ราคาเนี่ยไม่แพงมากนะครับนะ คุณป้อมสกลนครเนี่ยเป็นเซียนพระระดับประเทศนะครับที่จัดสร้าง อันนี้ราคาจองเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นรายการที่รุ้นเนื้อนะครับรุ้นเนื้อยังไงก็คือคุณจะได้พระหนึ่งองค์ครับ จองสามร้อยห้าสิบบาท คุณจะได้พระองค์นี้หนึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างที่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ท่านใดที่ซื้อผมจะแกะกล่องใหม่ให้เลยนะครับ เพราะว่ากล่องใหม่เนี่ยจะเป็นการการันตีเนื้อเงินเนื้อทองคำนะครับ เปิดเจอนะครับ ตามกฎกติกานำไปแลกเหรียญทองคำได้เลยนะครับ ราคาจอง สามร้อยห้าสิบบาทครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูครับ สามร้อยห้าสิบบาทไม่สามารถเลือกเนื้อได้นะ อ่ะ ก็จะเป็นซีลมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างแกะให้ดูก่อนนะ สองเหรียญนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ เหรียญละ สามร้อยห้าสิบบาท อ่า เก็บคูปองลดส่วนลดได้นะครับ ใน Lazada นะครับ ใครอยากซื้อนะครับ ก็มีคูปองส่วนลดนะครับ กดติดตามร้านค้าออมวิเชียรบุรีครับ จัดให้ท่านแล้วนะ ลง Lazada ให้ทุกท่านแล้วนะครับ หลายคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีให้กดทาง Lazada สักทีมันง่ายดี โอเค เดี๋ยวผมจัดให้ครับ นี่นะครับ ก็แกะออกมาแล้วพลาสติกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งไม่ผ่านการแกะจะมีทุกองค์นะครับ แกะมาปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมแกะออกมา อันนี้เนื้อ ผมดูทรงแล้วครับ เป็นอัปปาก้านะฮะ นะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยานะครับ เนื้อเนี่ยจะมีตั้งแต่เนื้อทองแดงจนถึงเนื้อทองคำ แต่เนื้อทองคำเนี่ยคุณต้องแกะได้เนื้ออะไรสักอย่าง แล้วก็เอาไปแลกเป็นเนื้อทองคำเอานะครับ ครับ อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาเลย ต่อไปครับ อีกเหรียญหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวอันนี้แกะ โอเคครับ หลายท่านถามมานะครับ เป็นร้อยๆท่านเลยถามมาว่าเมื่อไหร่จะมีลงขายให้ทาง Lazada ง่ายดี จะได้ไม่ต้องติดติดต่อทางทางเพจนะ เพราะว่าซื้อไม่ทันนะครับ ซื้อไม่ทัน อ่ะ นี่เราจัดให้แล้วนี่นะครับ อีกหนึ่งองค์ แกะมาก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ โอ้โห อีกหนึ่งองค์ได้เนื้ออะไร โอ้โห อีกหนึ่งองค์ เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงหรือเปล่าครับ เนื้อทองแดงลงยาหน้าทองฝาบาทหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ท่านเช่าไป สามร้อยห้าสิบบาท บูชาไป สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ย ท่านจะได้รุ่นเนื้อแบบนี้นะครับ รุ่นเนื้อแบบนี้เลย อ่า สั่งจองมีของเลยนะครับ ทาง Lazada สามร้อยห้าสิบบาท กดรับโค้ด กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็รอตามกิจกรรมทาง Lazada เอาครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับผม สวัสดีครับ